อาจารย์ PM ครับผมก็ไม่รู้ว่าในประเทศไทย มีเรื่องแบบนี้ไหมครับคือเพราะว่าเรา มาจากฮ่องกงครับจริงๆตอนนี้ ที่ฮ่องกงเรามีคริสเตียนวัยรุ่นก็เยอะ แล้วเขาไม่อยากไปคริสตจักรเขาไม่อยากไปโบสถ์เพราะอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่าไม่ใช่เขารู้สึกเขาเห็นว่าที่คริสตจักรครับ เออ มีหลายหลายคนเป็นคริสเตียนแต่ว่าไม่มี คำพยานชีวิตที่ดี
อืม
แล้วก็เขาคิดว่าเอา บางครั้งครับมีอาจารย์เทศนา ขั้นตอน แต่ว่า เขาพูดแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนั้น ก็ทำให้คริสเตียนวัยรุ่นเขาไม่อยากไปคริสตจักรแต่ว่าเขาพยายามสร้างร้านอาหาร แล้วก็หรือสร้างร้านหนังสือร้านกาแฟ ก็ตามก็ได้แล้วก็เขา ในวันอาทิตย์ เขามี นมัสการที่ร้านนั้น แล้วก็บอกว่าอ้าว ในสมัยเราเราไม่ต้องการ อ่า เราไม่ต้องการคริสคำว่าคริสตจักรแล้ว เพราะเราก็เป็นคริสตจักรแล้วก็เราก็มีสามัคคีธรรมแล้วครับอ๋ออาจารย์ครับที่ประเทศไทย มีเรื่องแบบนี้ไหมครับ
ก็ที่ประเทศไทยยังพบ น้อยนะครับการที่จะรวมตัวกันที่ร้านกาแฟหรือว่าร้านหนังสือ หรือว่าชมรมอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ การที่จะสร้างคริสตจักรก็เป็นเหมือนกับการตั้งกลุ่มเซลล์หรือว่าการตั้งจุดประกาศนั่นเอง แล้วก็อนาคตเนี่ย ตรงนั้นเนี่ย ก็จะพัฒนาไปเป็นคริสตจักร แต่ว่าจะไม่ใช่ว่าแตกออกมาจากคริสตจักรเพื่อที่จะมาเป็นกลุ่มส่วนตัวเพื่อที่จะบอกว่า กลุ่มนี้เนี่ยคือคริสตจักรของฉันแล้วซึ่งในประเทศไทยก็ยังไม่ได้มีภาพแบบนั้นที่ คนในคริสตจักรแตกออกมาสร้างกลุ่มแล้วก็บอกว่ากลุ่มนั้นน่ะเทียบเท่ากับ การเป็นคริสตจักร ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าการสร้างกลุ่มที่ มีความชอบเหมือนกันมีรสนิยมเหมือนกัน มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่า เราต้องดูว่าท่าทีของการที่เราออกมาสร้างกลุ่มแบบนั้นเนี่ยเป็นท่าทีแบบไหน ถามว่าเราต้องการที่จะขยายงานของคริสตจักรออกไปโดยการออกมาสร้างกลุ่มแล้วก็ ดึงคนที่มี คนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนหรือว่าคนที่เป็นคริสเตียนแต่ว่ายังไม่ได้เติบโตด้วยกันเนี่ยมารวมตัวกันในกลุ่มของเราแล้วก็ผลักดันให้เราเติบโตขึ้นแล้วก็เป็นกำลังของคริสตจักรเป็นหนึ่งในพันธกิจของคริสตจักรเพื่อที่จะขยายงานออกไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกเป็นการสามัคคีธรรมที่ถูก แต่ว่าผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อาจจะยัง ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่หากว่าเรามีท่าทีที่บอกว่า เราจะออกจากคริสตจักรเพื่อที่จะมาสร้างกลุ่มของตัวเอง ที่มีความรักเหมือนกันมีความชอบเหมือนกันมีรสนิยมที่เหมือนกันโดยการแยกตัวออกมาจากคนอื่นแล้วบอกว่าฉันไม่ต้องการกลุ่มนี้แล้วเพราะว่าคริสตจักรนี้ไม่ได้มีคนที่เหมือนฉัน ฉันจะไปทำคริสตจักรที่มีแต่คนที่เหมือนฉันนะครับเพราะว่าผมอยากจะ ให้เราอยากจะแบ่งปันข้อพระคัมภีร์นิดหนึ่งตรงนี้ให้เรา ดูด้วยกันว่าความหมายหรือว่าแต่ที่จริงเนี่ยคริสตจักรเป็นอย่างไรเนาะใน1โครินธ์บทที่12ข้อที่12เป็นต้นไปจนถึงข้อที่31เลยเนาะก็เป็นพระคัมภีร์ตอนที่พูดถึง ร่างกายที่ประกอบไปด้วยหลายอวัยวะที่พระเจ้าเปรียบเทียบว่าเราเป็น อวัยวะต่างๆในร่างกายซึ่งมีพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะก็คือว่าความหมายก็คือเราทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรเนี่ย เปรียบเสมือนเป็นอวัยวะต่างๆที่ต้องประกอบรวมกัน แล้วก็ มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ผมจะอ่านในข้อที่12นะครับเพราะว่าเหมือนกับร่างกาย เดียวที่มีหลายหลายอวัยวะและอวัยวะทั้งหมดของร่างกายนั้นแม้จะมี หลายส่วนก็ยังเป็นร่างกายเดียวกันพระคริสต์ก็ทรงเป็นเช่นนั้น แล้วก็ผมจะอ่านต่อ ใน ข้อที่14นะครับเพราะว่าร่างกายไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียวแต่หลายอวัยวะถ้าเท้าจะพูดว่าเพราะฉันไม่ได้เป็นมือ ฉันจึง ไม่เป็นอวัยวะของร่างกาย เท้าก็ไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเพราะเหตุนี้ย่อมไม่ได้ ข้อที่16นะครับถ้าหูจะพูดว่าเพราะฉันไม่ได้เป็นตาฉันจึงไม่เป็นอวัยวะของร่างกาย หูก็ไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเพราะเหตุนี้ก็ย่อมไม่ได้ ร่างกายทั้งหมดเป็นตาการได้ยินจะมาจากไหนถ้าร่างกายทั้งหมดเป็นหูการดมกลิ่นจะมาจากไหน ความหมายก็คือว่า แน่นอนนะครับในคริสตจักรเนี่ยมีความหลากหลายของแต่ละบุคคล เหมือนกับร่างกายที่มีอวัยวะต่างๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับคริสตจักรในตามหลักของพระคัมภีร์ไม่ได้เป็น กลุ่มคนที่เหมือนกันชอบเหมือนกันมีรสนิยมที่เหมือนกันเท่านั้นจะมารวมตัวกันแต่คือการรวมตัวกันของผู้คนทุกคนที่ มีความหลากหลายซึ่งมาอยู่ด้วยกัน แน่นอนว่าในความต่างกันเนี่ยหลายครั้งมันก็มี การ พิพาทเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับเราเคยกัดลิ้นของตัวเองนะฮะ
อืมใช่
ปาก ฟันกับลิ้นของเราอยู่ใกล้กันทุกวันเนาะแต่บางครั้งเรากินข้าวเรายังเคยกัดลิ้นของตัวเองหรือว่า
อาทิตย์ที่แล้วครับ
บางทีเราจะทำบางสิ่งบางอย่าง ส่วนต่างๆอื่นก็ไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ได้รู้สึกดีไปด้วยนะครับก็เหมือนกันว่าหลายครั้งเนี่ย คนบางคนก็อาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราถูกรสนิยมของเราเราไม่ได้ชอบแต่ว่า ส่วนนั้นก็คือส่วนที่พระเจ้ากำลังฝึกฝนเราให้เรารู้จักการให้อภัยให้เรารู้จักการสำแดงความรัก ที่จะฝึกเราที่จะรู้จักการอดทนมากกว่านะครับมากกว่าที่เราจะบอกว่า เธอเป็นแบบนี้แล้วฉันไม่ชอบเธอละฉันจะออกไปสร้างกลุ่มของฉันดีกว่าแบบนี้ไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของคริสตจักรครับแบบนี้คือการแตกแยกซึ่งอาจจะไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าครับ
เพราะว่าวัยรุ่น เขารู้สึกว่าคือผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีอำนาจที่คริสตจักร เขา มัน ปกบังคับใช่ไหมเพราะเขามีอำนาจแล้วก็บอกว่าเอ้ยห้ามทำแบบนี้ห้ามพูดแบบนี้ อ่าแล้วก็ทำให้คริสเตียนวัยรุ่นก็รู้สึกว่าไม่มีอิสรภาพครับอาจารย์ <laughs>
ผมคิดว่า แท้ที่จริงเนี่ยพระคัมภีร์ก็ได้เน้นย้ำบอกให้เรานะครับว่าให้เราต้องเชื่อฟังผู้ที่ มีตำแหน่งหรือว่ามีเป็นผู้ใหญ่หรือว่ามีอำนาจสูงกว่าเราอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะไม่ต้องเชื่อฟังแต่อีกในหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งแล้วก็เราก็เติบโตขึ้นมาแล้วเราก็อยู่ในสภาพแบบนั้นเหมือนกันเราก็รู้สึกว่า หลายอย่างทำไมคนอื่นเขาทำได้แต่ทำไมในคริสตจักรห้ามให้เราทำนะครับ
ใช
แต่
่
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้ใหญ่ห้ามให้เราทำในคริสตจักรเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ผิดจากพระคัมภีร์นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในพระคัมภีร์ที่ ผู้ใหญ่ห้าม เราในการทำใช่ไหมครับผู้ใหญ่ห้ามให้เราไป ดื่มเหล้าไป สูบบุหรี่ไปเล่นการพนันไปเที่ยวเตร่กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยล้วนแล้วแต่สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในพระคัมภีร์ซึ่งห้ามไว้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เป็นเหมือนกฎเกณฑ์ที่เป็นกฎของพระเจ้าที่พระเจ้าให้กับเราเหมือนกันเขาไม่ได้ห้ามมาจาก ความแก่ของเขาหรือว่าความรู้ของเขาแต่หลายครั้งเขาห้ามมาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่ง หากว่าเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้ในพระคัมภีร์มากพอ หลายคนเรามาเป็นคริสเตียนแล้วเราเป็นวัยรุ่นแบบผมเนี่ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าสิ่งไหนที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าบ้าง ซึ่งหากว่าเราไม่ยอมเชื่อฟังคนที่เป็นเหมือนคุณครูเหมือนที่เป็นศิษยาภิบาลเหมือนเป็นอาจารย์ ในคริสตจักรเนี่ย เราก็อาจจะทำผิดพลาดได้ที่ทำผิดพลาดนอกเหนือจากพระคัมภีร์ได้นะครับพระคัมภีร์บอกว่า เรามี พระคำของพระเจ้าหรือว่าพระเยซูเนี่ยช่วยเราให้มีอิสรภาพในการ ดำเนินชีวิตมากขึ้นนะครับแต่อิสรภาพตรงนี้ไม่ใช่อิสรภาพที่เราจะไปทำบาปหรือว่าทำชั่วหรือว่าทำสิ่งอื่นๆนะครับอิสรภาพตรงนี้ความหมายก็คือว่า เรามีอิสรภาพจาก บาปแล้วเราไม่ต้องเป็นทาสของบาปอีกต่อไปเรามี อิสรภาพในการทำดีแล้วก็อยู่ในเส้นทางของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าปรารถนาแบบนั้นมากกว่านะครับซึ่งหลายครั้งเนี่ยข้อห้ามของผู้ใหญ่เนี่ย แต่ว่าเราเป็น เด็กหนุ่มที่ต้องการ อยากจะพัฒนาให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นเนี่ยหลายครั้งเราก็ต้องฟังแล้วเราก็ต้องไปค้นหาในพระคัมภีร์ว่า พระคัมภีร์สอนอย่างไรเกี่ยวกับข้อห้ามต่างๆเหล่านั้นหากว่ามันถูกต้องตามหลักพระคัมภีร์เราก็ควรที่จะทำตามอย่างไม่มีเงื่อนไขเพราะว่า หลายคำสั่งจากศิษยาภิบาลหลายคำสั่งจากอาจารย์ในคริสตจักรก็ล้วนแล้วแต่มาจากพระคัมภีร์ไม่ได้มาจากตัวของอาจารย์นะครับ
คือดังนั้นคือก็หนุนใจวัยรุ่นว่า เรา ทำไมต้องเชื่อฟังผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีอำนาจเพราะว่าเขาคือผู้ที่สูงอายุก็มีประสบการณ์ของเขาเป็นทำยังไงเป็นคริสเตียนที่ดีหรือว่าชีวิตคริสเตียนเราต้องทำยังไง ก็เราคิดว่าวัยรุ่นกับ ผู้ที่มีอำนาจที่คริสตจักรก็ต้องมี สามัคคีธรรมนะครับ เพราะว่าคือเราสองฝ่ายก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันคือบางครั้งที่เราเพราะว่า
ครับ
คิดว่าในสายตาของวัยรุ่น เราก็เป็นผู้ที่มีอำนาจใช่ไหม แต่ว่าคือแค่เราก็ต้องเข้าใจตอนนี้วัยรุ่นกำลังคิดอะไรเขาต้องการอะไรเพราะเราเป็น
อืม
เหมือนสมัยไม่เหมือนกันเพราะว่าในสมัย ของผมครับตอนนั้นเราใช้ เรา ก็เขียนจดหมายที่แท้จริงให้ คริสเตียนคนอื่นเขียนจดหมายใช้กระดาษครับ แล้วก็ตอนนี้เราแล้วก็ มีสมัยที่ อีเมลแล้วก็ตอนนี้
อืม
อีเมลก็ไม่นิยมแล้วตอนนี้ ไลน์ WhatsApp ใช่ไหมเพราะเราก็ตอนนี้สมัยไม่เหมือนกันก็ต้องเข้าใจวัยรุ่นในสมัยนี้ที่ยังไงก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสองฝ่ายครับ
ใช่ครับผมคิดว่า ก็เป็นสิ่งที่ดีหาว่าผู้ใหญ่ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับวัยรุ่นด้วยส่วนวัยรุ่นเองก็ต้องเรียนรู้ปรับตัวแล้วก็เข้าใจวัยผู้ใหญ่ด้วยว่าพวกเขาเป็นอย่างไรซึ่งหากว่าเราจะเข้าใจกันแบบนี้ได้แน่นอนมันก็เริ่มต้นจากการสามัคคีธรรมนั่นเองก็คือการที่มาใช้เวลาร่วมกันเรียนรู้จากซึ่งกันและกันเพราะว่า เราเกิดในวัยที่ต่างกันมากเนี่ยมีความแตกต่างกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับ
อืมใช่ โอเคก็ ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ PM ครับ <laughs> ใช่ก็เนี่ย AM PM หมายความว่าอะไร AM PM คือ ทุกวันใช่ไหมไม่ว่าจะตอนบ่าย หรือกลางคืน ก็
อ่าฮะ ตอนเช้าหรือตอนเย็นตอนกลางวัน
อ่าใช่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 
เราก็จะใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้านะครับเราลืมพูดสโลแกนของเราตอนที่เริ่มรายการนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรครับก็ subscribe กด กดไลค์กดแชร์
แชร์ด้วยนะครับ
<laughs> ก็ EP อีกต่อไปเราจะมี หัวข้อ อ่า นมัสการใช่ไหม เราเลือก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
EP ต่อไปจะเป็นการนมัสการซึ่ง แท้ที่จริงเนี่ยการนมัสการก็ จัดได้ว่าเป็น หน่วยย่อยหนึ่งของการสามัคคีธรรมเหมือนกันนะครับการนมัสการก็เป็น กิจกรรมอย่างหนึ่งที่เมื่อเราทำแล้วเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่านั่นคือการสามัคคีธรรมเหมือนกันซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับชีวิตคริสเตียนนะครับอยากให้เราติดตามใน EP ต่อไปด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับกับ AM แล้วก็ PM นะครับบ๊ายบาย
บาย